ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โลโลโลทุกคน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันเป็นโคตรแม่งอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันเป็นที่โปรแกรมและไอ้สัตว์ ไม่ได้เป็นที่เน็ตกูและไอ้เหี้ย ควยแม่งกูทำอย่างอื่นได้ปกติแม่งอยู่ดีบอกขัดข้องเหี้ยอะไรกันไม่รู้ขึ้นแจ้งเตือนกูขัดข้องขัดข้องบ้านพ่อบ้านแม่มึงไอ้สัตว์ กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงจะมาขัดข้องส้นตีนอะไรอะ เน็ตกูก็ปกติดีกูโคตรเบื่อเลยว่ะทุกคน
เหลืออีก10 วินาที
ไอ้เหี้ย แม่ง 2-3 ทีแล้วไอ้สัตว์ คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้กูซิงว่ะ คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้ยแม่ง กูเซ็งว่ะเหี้ยกูไม่รู้กูจะเล่นตัวเหี้ยอะไรดีกูหยิบลิกเตอร์แม่งเลยสัตว์ เจอกูนักล่าปีศาจไอ้เหี้ย
ยินดีต้อนรับสู่
โอเคมาละมาละ
ROV
มากูเตรียมงัดหน้าเลยสัตว์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหี้ยไหนตึงๆแล้วเจอกูงัดแน่เลยเวน แล้วกลัวเปิดตามันมีเหี้ยอะไรนี้ มา เจอกูงัดหน้าเลย เชี่ยไฮยาเต้เชี่ยไฮยาเต้เอาไปครึ่งหลอดเอาไปก่อนครึ่งหลอดเอาไปก่อนครึ่งหลอดเอาไปก่อนครึ่งหลอดไอเวน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนเลยมึงโดนเลยมาดิมาดิมาดิ เอาหน่อยปะล่ะ
ศัตรูเลนดาร์กระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยเชี่ยกินเดอร์ เฮ้ยเชี่ยกระตุกเย็ดแม่ โดนกูจิ้มไปไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงยังมาโดนกูอีก เฮ้ยเชี่ยกินเดอร์มึงเก่งไงไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมึงไงเวน เดี๋ยวโดนเลย ขอจิ้มทีนึงขอจิ้มทีนึง ขอจิ้มทีนึงไอ้เวน ขอทีนึงดิ
ป้อมเลนกลางของเรา
มันจะอุ้ยมันจะลูกบอลเจ็บจุกอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยกลัวนะน่ะกลัวนะน่ะไอ้เหี้ย กูเข้าพุ่มปุ๊บกลัวเลยนะน่ะ เฮ้ยมันจะยิงเช็คพุ่มปะวะเอากูไปหาตีมังกรเลยกว่าปะ เฮ้ยฉี่ลงมาไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาเลยอ๋อนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้ยดีนะไอ้สัตว์ กูเกือบโดนเย็ดแม่ โอเคสวยสวยล็อกเลยล็อกเลย โอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ ของัดทีหนึ่งโอ้ไปแล้วไปแล้ว ของัดทีหนึ่งดีของัดทีหนึ่งดี สวยอยู่สวยอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไอ้เหี้ย อีสัตว์อีสัตว์ เย็ดแม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เฮ้ยกูไม่ได้จะกดกูจะกดดูตังมันไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไอ้เหี้ยกินเดอร์เอ้ยสัตว์เอ้ยมันรู้เย็ดแม่ รู้ดีเนี่ยมึงเนี่ย
ศัตรู
เดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวกูมาใหม่เฮ้ย skill 2ไม่ติด กูยืนยาวเลยกูยังไม่มีรองเท้าอ่ะ อะไรอ่ะดีครับอาบเสร็จแล้วโอ้ยโอ้โหโคตรไวอ่ะ วันนี้ผมเล่นได้ถึง3 ทุ่มโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้รีบจบให้นะคนดูนะ เดี๋ยวรีบจบให้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เฮ้ยน้องกูโดนไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ
ใจเย็นน้องชาย พวกเฮียนะไม่ได้เก่งเฮียแล้วหรอกมันลุมมึงเฉยๆกูรู้
กำลังถูกส่งออกไป
ใจเอ๋ตัวเองใจเอ๋ตัวเองจะไปไหน ใจเอ๋ตัวเองพวกมึงจะไปไหนไรสัตว์หืมหืมหืม พวกมึงจะไปไหนนรก อะไรอะพรุ่งนี้เป็นเรียนโอเคครับผมก็ไปเหมือนกันคนดูไม่ได้มีแต่คนดูหรอกกูก็ไปเหมือนกัน โดนกูไปเลย2 คิวไอ้เหี้ย อะไรพี่บีมเล่นด้วยไหมเล่นด้วยครับผมไอ้บีมเล่นปลาไหลนะทุกคนโดนลุมกระทืบอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแล้วกูหลบไง เจอกูหลบเด ไม่โดนไม่โดน โดนกูงัดดิโดนกูงัดดิสองดอกสองดอก สองดวก อะไรอะไรเฮียนะขอทำเฮียอะไรนี้ โดนกูสองดอกสองดอก สองงัดเลยอะไรอะแต่ผมชอบไปโรงเรียนนะพี่ เอาผมชอบไปโรงเรียนก็ดีแล้วนี่คุณดู ไม่ดีตรงไหนอะ ก็ดีแล้วการที่เราชอบไปโรงเรียนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรที่ไม่ได้แย่ ถ้าชอบไปโรงเรียนนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนินจานินจาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนินจามันไม่ <laughs> มันหลอนกูมันหลอนกูไอ้เหี้ยมันคิดว่ากูอยู่ในพุ่มนี้ไอ้สัตว์ เหี้ยนินจามันหลอนเว้ย เหี้ยนินจามันหลอน งัดเลยงัดเลยอุ้ย อ๋อเรียบร้อยเลยโดนใบไปดิมึงอ่ะไอเวน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิ เฮ้ยเชี่ยนี่ เฮ้ยนาตาเย่นาตาเย่ นาตาเย่ เฮ้ยหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน หลบไว้ก่อน
รวมตัว
อติไม่พร้อมอ่ะตี3 วิอ่ะ
เมจยัง
เอาไปเอาบังกรดีกว่าไป โอ้ยสันดานดิแม่ง เชียนาคอดเชียนาคอด
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัวก่อน ช่างน่าขัน
เอาเชี่ยนี่ก่อนนี่เอาเชี่ยนี่ ย้ำมันหนักๆนี่ <laughs> ย้ำมันหนักๆนี่ไม่ต้องเล่นนี่เฮี้ยนี่เอาแม่งก่อนเลย
ตี
อะไรอ่ะ จริงๆไม่ชอบแต่ชอบเพราะได้เจอคนนั้นแหละโอเค ตามนั้นเลยคนดู อะไรอ่ะ <coughs> อะไรอ่ะโดนลดเหลือ สองทุ่มครึ่ง โอเคโอเคเดี๋ยวรีบจบให้เดี๋ยวรีบจบให้ครับเดี๋ยวรีบจบให้นะ เดี๋ยวรีบจบให้คนดู มาดิมาดิกูต่อให้เลือกกูครึ่งหลอดนะมาดิ ไอ้เหี้ยกินเดอร์มันไม่ต้องเอ้ยเหี้ยอะไรนี้เหี้ยอะไรนี้ กด2ไม่ติดโอ้สวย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 คุ้มแบบนี้คุ้มอยู่แบบนี้คุ้มอยู่แต่ว่าถ้าโดนมาสแปมก็ซวยอยู่นะ ล็อกเลยสวย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เอ้ามันทำอะไรของมันมานะ สวยสวยสวย อินาตายามันทำเหี้ยอะไรของมันนะ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ไปรีบจบรีบจบคนดูเดี๋ยวคุณเฟิร์สไม่ได้เล่นเว้ยรีบจบ สวยน้องรีบจบเลยรีบจบเลย กำลังไปกำลังไปทุกคน เหี้ยกูยังจนสุดในทีมมึงอะกู5 kill เลยนะเว้ย เอาแม่งเลย อย่าไปกลัวไอ้เหี้ย ไม่สำได้หรอกโอ้โหกูได้ double kill อีกแล้ว กูงัดนะกูงัดนะเอาจู โอเคมัน ulti ไปแล้วมัน ulti ไปแล้วมันฟันกูไม่ตายหรอก สวยสวยสวย สวยคมสวยคม โอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปตีบนไปตีบนไอ้เหี้ย เฮ้ยกูจะตายป่ะ มันจะลำกูปะเนี่ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอาโดนนะโดนนะโดนนะ จบเลยจบเลยจบเลย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยโดนดิ เฮ้ยตอนนี้ลิกเตอร์แม่งลิกเตอร์กู ได้เล่นว่ะไอสัตว์ โอ้โหกูนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะละ ไปกดไลค์กดไลค์ เหี้ยลิกเตอร์7 kill อ่ะทุกคนไอสัตว์ เฮ้ยได้2 ดาวด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วกูได้2 ดาวด้วย อะไรอะเร็วดิใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาเชิญผู้เล่นจากต่างโลกเลยแล้วกันนะคนดูนะ อะไรนาคอสโยนมันก็โยนจริงแหละไอ้เหี้ยนาคอสแมวเหี้ยเลยตามเมื่อกี้ ไปเว้ยผู้เล่นจากต่างโลกไปหน่อยเว้ยไปหน่อยเว้ยเอาไปหน่อย สวยเพื่อนอย่าไปหย่องอย่าไปหย่อง มากดลีกดลี ไอ้เหี้ยบีมไปไหนเนี่ยเน็ตไก่อีกแล้วไปไหนไอ้สัตว์ บีมน้องขอร้องละน้อง อูทำไมบีมทำแบบนี้วะน้อง อะไรเร็วแท้อ๋อ เร็วอยู่เหรอคนดูผมก็ว่ามันก็ปกติโอ้โหไอ้เหี้ยบีมไอ้สัตว์ โอ้มึงดูไอ้เหี้ยบีมดี อ๋อเร็วแท้บีมผิดอะไรอะ โทษน้องพี่เออเหี้ยบีมทำเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์ เขารีบไปไหนไอ้เวน แม่งมาเน็ตกากทำเหี้ยอะไรตอนนี้20 วิ20 วิใจเย็นใจเย็น20 วิคนดู20 วิเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เชี่ยบีมเข้ามาเร็วๆน้องเออ โอเคโอเคไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยกี่ดาววะน่ะไอ้สัตว์ กูลืมดูไอ้เชี่ยคนดูกูกี่ดาววะน่ะ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้คนดูกูกี่ดาวอะ เฮ้ยมันสีม่วงเนี่ยนะน่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
อะไรอะ ตานี้เจอ40 อัพป๋ออย่าไปหย่องอย่าไปหย่องเว้ย อย่าไปหย่องคนดู <laughs> โอ้ยโทษทีโทษทีทุกคน
คุณเลือกแล้ว
มากูเล่นลูกบอลเจ็บจุกเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวผมมาสักครู่นะทุกคนนะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวผมมาสักครู่นะทุกคนนะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มารับมาแล้วทุกคนมาแล้วครับมาแล้วครับ มา เจอตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเจอปลาสลามอ่ะ ไปเอา skin ไปใช้ไปทุกคนไปเอา skin คีดไปใช้ไป <coughs>
เหลืออีก10 วินาที
เฮ้ยเขาไม่มีคนเล่นกิลเดอร์โรมเลยเหรอไอ้สัตว์ มาเดี๋ยวเจอลูกบอลเจ็บจุกกูเหี้ยแต่ตัวเหี้ยอะไรฟามาฝั่งเขาอะ เอ้ยไม่ใช่ตัวเหี้ยอะไรโรมอะ อีวิเลสโรมเหรอ ไอ้ได้โรมแน่เลยว่ะ อุ้ยคุณเฟิร์สวัตเตอร์ไฟอีโวเวล4เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า อะไรอะ เวเดสโรมมั้งเดี๋ยวต้องรอดูนะคนดูนะ โหแล้วทุเรน skin นี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคนดูนะ skin แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร
ยินดีต้อนรับสู่
จักรวาลอะ skin จักรวาลสีทองอะ
ROV กลับไปกันบ้านก่อน
ไปกูลงล่างเลยไอ้เหี้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออต้องงี้ดิวะ ไม่เน้นยิงบ่อยดีกว่าเน้นยิงเจ็บเฮ้ยไม่เอาเน้นยิงบ่อยแหละดีแล้วไอ้เหี้ย อะไรอะเสียไป500ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยแพงเออมันแพงจริงคนดู skin อีโวแพงทุก skin กูพูดเลย เฮ้ยแต่ว่ากูว่า skin นี้อีโวเป็น skin ที่คุ้มที่สุดแล้วนะตั้งแต่อีโวมา กูว่า skin นี้แหละคุ้มสุดแล้ว เฮ้ยแล้วมันทำเหี้ยอะไรไปลุมน้องกูวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลูกบอลเจ็บจุก นี่ไงโดนดิ โดนดิเหี้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ยเรามาตีนี่กันดีกว่าทุกคนคนดูมาตีนี่ก่อน นี่ตีมังกรเหี้ยเนี่ย บน3เลยเหรอ นึกว่า2ตัว
รวมตัว
โอ้ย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 แล้วเป็นที่อะไรล่ะอีเทลอีสัตว์มึงอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอมึงอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ
ถอย
ไปแล้วกู มึงไปวิวสีด้วยโอ้กูยังตายอีกแม่งกูนึกว่า damage มันจะไม่พอไอ้เหี้ย ไอสัตว์ damage มันเสือกพอเฉยไอ้เหี้ยสวย สวยคมสวยคมกำลังไปกำลังไปกำลังไปถอยก่อนได้ปะ ชิบหายแล้วบัตไฟกูไอสัตว์ ยิงไปก่อนไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
ปกติ
เฮ้ยทุเรียนทันเดอร์เบิร์ดโอ้ยไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ขอบใจนะน้องใจดีจริงๆ ตายตายไปไหนไอ้เหี้ยนั่นน่ะโอ้ไม่ตายจริงเหรอ ยิงแม่งเลยโดนไม่โดนไม่รู้ยิงไว้ก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย ยิงเลยนี่ยิงเลย ยิงเลยแล้วเป็นเฮ้อะไรไอ้สัตว์ โอ้ย เอาโดนนะโดนนะอีเวนนี่อีเวนนี่อีเวนนี่โดนกูนะ โอเคแล้วได้มาก่อนแล้วอะไรอ่ะเจอฟิกกิ้งหน้า <laughs> ใจเย็นใจเย็นก็ดู เฮ้ยวีเลสโลมจริงๆว่ะแล้วมันไปไหนอ่ะ แล้วอีเวเลสโลมมันไปไหนอ่ะ มันโลมไม่ใช่เหรอ เอาแล้วมายิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์หืม อะไรอะไรปัญญาอ่อนเหี้ยโดดเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนมึงอะ แล้วกูยิงโอ้โหโทษทีโทษที โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยร่างเยอะเหี้ยอะไรขนาดนั้นน่ะพ่อมึงตายเหรอไอสัตว์ เอาแล้วทำไมกูหลุดไอ้นี่อ่ะกูหลุดล็อกอ่ะ ล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ของเราถูกโจมตี
<coughs> อะไรอะ skill ไกลนะเอออีสันดานนี่แม่ง skill ไกลชิบหายเลย สัตว์ยูเย เอามาดิน้องเออเอาคนก่อนเลยเหี้ย เหมือนเจ๋งไงอีเวนเหมือนเจ๋งไงอีเวนเรียบร้อยเลยมึงเรียบร้อยเลยอีสัตว์ เรียบร้อยเลยมันจะโดดมันจะโดด นี่โดนกูโดนกูอีเหี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อีเวเลสมี XQ นะทุกคน ไม่โดนไม่โดนไอ้ควาย ยิงแม่งก่อนเลย โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไว้ก่อนแหละกู ไม่เน้นยิงโดนอยู่แล้วเน้นยิงมั่ว เฮ้ยวีเลสไปกลางแล้วโอ้ยมึงมาแล้วมึงมาแล้วมึงมาโดนกูเหรอมึงมาโดนกูเหรอ มึงมาโดนกูเหรอ เอาตายนะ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  ตายนะตายนะ ตายนะตายนะกูบอกแล้ว อย่าห่วงป้อมขนาดนั้นน้อง
โจมตีป้อมศัตรูเลย แยก buff ฟ้าศัตรูเลย
ใจเย็นนะ warp ก่อน warp ก่อนเติมเลือดแป๊บ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวโดนกูเลยพวกมึงอ่ะ กดส้นตีนใช่ไหมโดยเฉพาะอีเวเลสน่ะ เฮ้ยคนดูกูโดนแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยคนดูกูยังตายอีกเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อีสัตว์เวเลส นี่ไงล่ะอีสัตว์ ปลาสลามปลาสลาม แล้วกูพุ่งสวนนะอีสัตว์กูพุ่งสวนนะอีสัตว์ โดนนะโดนนะ เรียบร้อยเลย
โจมตีป้อม
แล้วกูยิงให้ ปลาสลาม
skill ultimate ถอยยังไม่พร้อม
โอ้กูสไลด์ติดไอเวน แล้วเราไปตีมังกรดีกว่าไป เฮ้ยสวยน้องโอ้โหแต่แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เฮ้ย อีเหี้ยนี่กวนตีนไหนเหี้ยนี่กวนตีนเหรอ นี่ไงเวนนี่ไงเวนมาดิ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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เชี่ยอะไรของมึงเลยอีสัตว์ เฮ้ยได้ปะโอ้โหนิดเดียว เชี่ยแล้ว กูได้แค่นี้ป่ะ เอามาดิน้อง ยูเอยูเอมันจะจึกกูมันจะจึกกูอีสันดานนะมันจะจึกกูอีเหี้ย มันจะใช้มีดบินใส่กูอีควาย ไม่ได้แดกกูหรอก ตายซะอีสันดาน เหี้ยหน้าโง่ยัดแม่
กำลังไป
นี่ไงไรเวน เจอน้องกูไปดิมึงเจอปลาไหลข้างดิเวน มึงมาดิมาดิเชี่ยอ้วนตึบ อะไรอะการซีซียังไม่ช่วยเออมันไม่ช่วยจริง พ่อมึงตายเถอะ บันพ่อบันแม่มึงเถอะไอสัตว์มาโคตรเยอะไอเหี้ย นี่ไงโอ้ไม่โดนขวย เฮ้ย สวยสวย เอาเหี้ยน้องกูแตก แล้วกูโซ่
ยังไม่
ไม่โดน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่โดนอีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไว้ไม่โดนพ่อมึงเถอะกูตายก็ได้ไอสัตว์กูตายก็ได้ถ้ามึงจะปิดหน้าปิดหลังกูขนาดนี้ <coughs> ได้นะ เอ้ยไม่เอาเอานี้เลยดีกว่า ได้นะน้องมึงอย่าเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหม
โจมตี
เฮ้ยมันจะตายแล้วสวย ไหลลีไหลลี <coughs> สวย ตีดักตีดักตีดัก โอเคสวยงาม
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร เอากลางเร็วกลางเร็วจบบ้านแม่งเลย